ที่มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์นะคะได้ทำพิธีลงนามในบันทึกข้อตกลงความร่วมมือทางวิชาการหรือว่า เอ็ม โอ ยู ค่ะกับสำนักงานพัฒนาธุรกรรมทางอิเล็กทรอนิกส์องค์การมหาชนหรือว่า อี ที ดี เอ สังกัดกระทรวงดิจิทัลหรือว่าเศรษฐกิจและสังคม โดยเมื่อเร็วๆนี้ค่ะมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ได้จัดพิธีลงนามในบันทึกข้อตกลงความร่วมมือทางวิชาการหรือว่า เอ็ม โอ ยู ค่ะระหว่างมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์และสำนักงานพัฒนาธุรกรรมทางอิเล็กทรอนิกส์องค์การมหาชนหรือ อี ที ดี เอ สังกัดกระทรวงดิจิทัลเศรษฐกิจและสังคมโดยมีผู้ช่วยศาสตราจารย์นิวัฒน์แก้วประดับอธิการบดีมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์และนางสุรางคณาวายุภาพผู้อำนวยการสำนักงานพัฒนาธุรกรรมทางอิเล็กทรอนิกส์องค์การมหาชน สำหรับการลงนาม เอ็ม โอ ยู ในครั้งนี้ค่ะเป็นการมุ่งส่งเสริมกิจกรรมให้เกิดความรู้และแลกเปลี่ยนความรู้ความเชี่ยวชาญด้าน อีคอมเมิร์ซ ไอ ซี ที Law และ Innovation ในทั้ง ห้า วิทยาเขตของมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ได้แก่วิทยาเขตหาดใหญ่ วิทยาเขตปัตตานี วิทยาเขตสุราษฎร์ธานี และวิทยาเขตภูเก็ต โดยในอนาคตนะคะก็จะมีการจัดกิจกรรม E-commerce in the Park ที่จะเป็นการจำลองบรรยากาศที่เป็นศูนย์กลางในการสนับสนุนอุตสาหกรรมและพัฒนาอุตสาหกรรมทางอิเล็กทรอนิกส์อย่างเป็นระบบต่อไปค่ะ